ลักษณะของรายการวิทยุกระจายเสียงแบบสนทนาเนี่ย มีอยู่ประมาณ 5 ลักษณะด้วยกันนะครับที่ซึ่งเป็นลักษณะที่ดีนะครับหนึ่งเนี่ยคือรายการสนทนาเนี่ยควรจะเป็นเรื่องรายการเรื่องที่น่าสนใจ เมื่อเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นประเด็นอยู่ในสังคมแล้วเนี่ย ผู้ฟังก็จะมีมากขึ้นทำให้เรตติ้งรายการมีมากขึ้นนะครับและเป็นประเด็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆซึ่งรายการก็อาจจะไม่ได้จบในเพียงแค่ตอนเดียวง่ายๆนะครับเมื่อมีผู้ฟังมากขึ้นก็จะมีอาจจะมีตอนที่2ตอนที่3ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้น นะครับลักษณะที่2เนี่ยคือรายการสนทนาเนี่ย เมื่อผู้ฟัง ผู้สนทนาทั้งคู่เนี่ยมีการพูดคุยกันเป็นกันเองนะครับแล้ว เป็นผู้สนทนาที่มีความชำนาญพอสมควรจะรู้จัก การ ยกข้อสนทนาขึ้นมายกข้อสงสัยที่เอามาพูดเนี่ย เสมือนกับผู้ฟังเอามาพูดเองซึ่งมีความรู้น้อยกว่าผู้สนทนานะครับก็ทำให้ผู้ฟังรู้สึกมีส่วนร่วมกับการสนทนานั้นมากขึ้น นะครับการสนทนาที่ดีในลักษณะที่3เนี่ยก็คือ จะต้อง มีความน่าเชื่อถือการสนทนาที่มีความน่าเชื่อถือเช่น ผู้ที่มาร่วมสนทนา ถ้าเป็นผู้ที่มีความน่าเชื่อถือในวงสังคมอยู่แล้วนะครับเมื่อมาพูดเนี่ยผู้ฟังก็จะสนใจและมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นอันนี้คืออันดับที่1อันที่2เนี่ยก็คือ เรื่องที่น่าเชื่อถือ มีการ ขัดแย้งมีการแย้งกันแล้วยก เหตุผลขึ้นมาเพื่อที่จะแย้งฟังแล้วก็จะเกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้นอีกฝ่ายหนึ่งก็จะมี เหตุผลอีกอันหนึ่งซึ่งมีข้อ แย้งกันมักจะไม่มีการสรุปแต่ว่ามีการแย้งกันมีการมองหลายๆมุมทำให้ผู้ฟังเนี่ย เกิดความเชื่อแล้ว อยากจะติดตามฟังการสนทนามากขึ้นนะครับ ส่วนลักษณะที่4เนี่ย การสนทนาที่ดีเนี่ยจะต้องมีความหลากหลายของเสียง นะครับ เช่น เสียงของ ผู้ที่มีอายุ นะครับคือผู้ที่มีประสบการณ์มากมีอายุเข้ามาพูดเนี่ยเป็นหนึ่งเสียงละอีกเสียงหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นคนหนุ่มสาว ซึ่งแต่มีความฉับไวมีความกระฉับกระเฉงมากขึ้น อีกวัยหนึ่งเนี่ยในเมื่อมีคนหนุ่มแล้วอาจจะมีคนสาวมา เมื่อมีถึง3เสียงแบบนี้มันจะมีความหลากหลายที่ผู้ฟังเนี่ยไม่รู้สึกว่าเขาคุยกันเอง แต่อาจจะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเนี่ยได้เข้าไปคุย ถ้าผู้ฟังเป็นผู้หญิง มีผู้หญิงที่คอยพูดอยู่ ก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนได้อยู่ในร่วมในวงสนทนานั้น ถ้าผู้ฟังเป็นคนที่มีอายุ เป็นคนในวัยชรา และมีคนอยู่ในนั้นด้วยเนี่ยที่ร่วมสนทนาด้วย จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยก็ได้ร่วมมีส่วนร่วมอยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ ลักษณะที่3เนี่ยคือลักษณะของการสนทนาที่ สามารถเปิดเป็นที่เป็นเวทีสาธารณะได้หรือเปล่า ถ้าเปิดได้ ผู้ฟังยิ่งมีส่วนร่วมมากขึ้น คือ มีการมีวงสนทนาอยู่จำกัด แต่อาจจะแบ่งเป็นช่วงช่วงหนึ่งให้ผู้ฟังสามารถที่จะโฟนอินหรือโทรเข้าไป มีส่วนร่วมที่จะแสดงความคิดเห็น หรือว่านอกจากโทรเข้าไปแล้วเนี่ย ปัจจุบันยังมีเรื่องของการใช้ SMS คือข้อความสั้นส่งข้อความสั้นเข้าไปเพื่อร่วมแสดงความคิดเห็นแล้ว ผู้ร่วมสนทนานะเอาความคิดเห็นอันนี้มาพูดออกอากาศ แล้วพูดถึงความคิดเห็นอันนั้นนะครับ ก็ทำให้ผู้ฟังมีส่วนร่วมมากขึ้นอีกทีหนึ่งด้วย แล้วยังเป็นสาธารณะที่ ไม่ได้ปิดกว้างให้แค่ผู้สนทนากันในรายการวิทยุเท่านั้น นะครับ